<ล>หวาดแดงแซงเบาสาวโอ้ยไม่เลยครับพูดถึงอิตาลีใช่ไหม<า> <c oughs> ไม่ไม่ได้แซงเลยครับคือต้องบอกว่างานแต่งของพี่หมากับคิมเนี่ยเป็นเป็นความโรแมนติกแล้วเป็นความหวานแล้วเป็นความซาบซึ้งมากๆเป็นเป็น,เป,นเป็นงานแต่งที่ผมไม่ค่อยได้ไปเยอะนะครับแต่ว่าเป็นงานแต่งที่เรารู้สึกว่าแบบผูกพันแล้วก็อินกับเขามากๆเพราะว่าเหมือนทั้งพี่หมากับคิมเนี่ยเราก็สนิท โดยเฉพาะคิมเนี่ยเราร่วมงานกับเขามาหลายปีมากๆทุกอย่างที่แบบเกิดขึ้นที่เขาคุยกันเนี่ยคือเหมือนเราเราเราเก็ตหมดเลยครับเรารู้สึกร,รู้สึกพร้อมๆไปกับเขาก็แบบโอ้โหตอนนี้เขาคุยที่มันเป็นโมเมนต์ของเขาแบบเราก็น้ำตาไหลซาบซึ้งแทนทั้งสองคนมากๆ จริงๆก็ต้องบอกว่าไม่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 ไม,ไม,มีทางแซงคู่นี้แน่นอนครับรู้สึกแล้วเห็นแล้วอยากแต่งมากเลยตางระดลบอผมว่าทุกคนเนี่ยต้องมีต้องเห็นแล้วต้องรู้สึกว่านี่คืองานแต่งในในในนิยายในแฟรี่เทลของของทุกคนอะไรเงี้ยค,คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยากแต่งแบบน,นี้ป่ะแต่เราคิดว่าแค่เราได้มางานนี้เราก็รู้สึกแบบแฮปปี้แล้วพอใจมากๆแล้วที่ไดที่ไดมาร่วมประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นงานแต่งในแฟรี่เทลจริงๆครับ กับจีนนั้นส่างมางแดดให้น้องบีังที่่านในตำนาคือคือเหมือนรับเหมือนเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการโมเมนต์บางแดดเนี่ยคือผมทําอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับคือเรารู้สึกว่าอะไรที่ดูแลเขาได้เราก็จะดูแลแล้วก็คือแดดมันร้อนมากครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเราไม่อยากให้เขาร้อนแล้วเราก็เลยพยายามนั่ง แค่บังแดดตรงนั้นเฉยๆเพราะเรามีแว่นเรามีแว่นกันแดดครับเราก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเราหม้าแดงหมดเลยหน้าแดงเขาเลยครลงทุนร้อนแทนเขาได้ครับเพราะว่าจริงผมไม่ผมไม่กลัวแดดครับผมตากแดดได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ เห็นโมเมนต์นั้นก็เลยแบบเอ้ยแดดมันพอดีมันมาฝั่งนี้พอดีก็เลยรู้สึกว่าเรานั่งนี้เราก็เราก็บังให้เขาหน่อยแล้วกันในโมเมนต์เดียวกันเราก็ฟังเจ้าอาวุสสาวคุยกันไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรแม่ว่ามันต้จัดการใช่นะพี่อาสาวแต่ว่าพี่อาวุโร้อนนแต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้โฟกัสว่าเพราะว่ามูแต่โฟกัสตรงนี้ไงมเดลโฟกัสเบาสาวอะไรอย่างนี้คือคือถ้าเกิดพี่อาขอให้ผมบังให้ผมก็บังคราบ กับพี่ชายก็ร้อนเหมือนกันนะแต่น้องเขาไม่ได้บอกแต่ผมผมผมแค่ผมแค่หันไม่เห็นแล้วผมบังให้เขาก่อนดีกว่าเพราะมันเพราะแดดมันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เรานั่งตรงนี้พอดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยด้วยสัญชาตญาณเราก็จะบังตรงนี้ก่อนอแต่ว่าถ้าเกิดแบบอย่างที่บอกคือเราเรา,เราทำเพราะว่าเราเราอยากเทคแคร์นันนีงจังหวัดจังหวัดนั้นน้องเขาต้องรู้แน่ว่าเราตั้งจตนาบังแดดให้เขาผมว่าเขาก็รู้แหละครับเพราะว่าคือทุกคนร้อนหมดเลยแต่ว่าของเขามีมีมีร่มกันไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ครับเขาบอกอะไรบ้างหง่ากนั้น ไม่ได้บอกอะไรคือไม่ได้คุยอะไรกัน,นเพราะไม,ไม่ไม่คิดด้วยว่าจะมีลูกนั้นออกมาอ,อะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้อย่างที่บอกโมเมนต์นั้นคือเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากทุกคนรอบข้างแบบแดดก็ร้อนแหละแต่ว่าเราก็โฟกัสที่ที่ <บา S 1> พี่หมากกับคิมแล้วแบบร้องไห้ไปกับเขายิ้มแย้มดีใจไปกับเขาอะไรเงี้ยน้ำตาไหลแบบ ตลอดเวลาเลยก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฟก,กัสว่าแบบเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าหรือไม่ได้ไม่ได้หันไปดูด้วยว่าพี่อาร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ต้องขอโทษด,ด้วยขอโทษแม่ด้วยพอกลับมาแล้วอยาลงรูปนั้นแล้วเราว่ายังไงติอบอกพี่อาร์เพราะตอนเห็นตอนอา่อานผมก็เออก็ก็ก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีแล้วก็เห็นหน้าพี่อาร์ในรูปเห็นครับเห็นครับแต่หน้าเขาก็จะสวยประมาณนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเห็นบ่อยแล้วครับ <laughs> หน้าเขาหน้าาเขาประมาณนี้อยู่แล้วนะเนาะใช่ไหมครับทุกคน <laughs> ใช่นี่ครับ <laughs> หน้าเขาสวยอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ในในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกเขาก็ซึ้งไปกับคิมกับพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้ไม่ก็เลยไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นว่าเขารู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันลำบเลยเห็นโมเมนต์ที่รักเต็มมากขึ้ก็พอได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันมากขึ้นผมว่ามันก็ค่อยๆพัฒนาได้เริ่มรู้จัก เขาในอีกสเต็ปหนึ่งมากขึ้นมันก็มีโมเมนต์ที่มันแบบเป็นไปตามสเต็ปครับว่าวันแรกเราอาจจะแค่สมมติหนึ่งตัวนี้มันก็แบบ4ี่ห้าหกไปอะไรอย่างงี้ใช่ก็เริ่มมีโมเมนต์แบบอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของของผมและเขาอยู่แล้วเขาเป็นคนผู้หญิงใีโชคดีคนหนึ่งที่แบบมีน้องคอยแคโอ้ถ้าถ้าเขาพูดอย่างนั้นผมก็หนึ่งต้องขอบคุณเขานะครับที่เขาเขาเขารู้สึกงั้นผมเองก็โชคดีเช่นกันครับเพราะว่าเขาเองก็ ทั้งที่เขาอายุน้อยกว่าเราเขาก็ยังเทคแคร์เราได้เพราะว่าเหมือนเขามีบางมุมที่เขาโตกว่าเราบางมุมที่เราโตกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นเป็นการเติมเ็นกานเติมเต็มกันได้ดีถูกต้องครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตผมกันโอ้ยขอบคุณครับน้องก็เป็นสิ่งที่แบบที่พิเศษแล้วดีที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันครับพูดครับพูดพูดพูดมีก็คือคุยกันตลอดเวลาว่าขอบคุณที่ ที่มโีโอกาสได้ที่ให้โอกาสได้แบบเจอกันขอบคุณที่แบบจะบอกว่าผมไม่เขียก็ได้ทําให้เราได้มาเจอกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันจะใช้คํานั้นคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการซัพพอร์ตและดูแลซึ่งกันและกันในสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่ไ,มได้มีมาก่อน<ช>รู้จักยิ่งรักไม<ช>ครับนะครับยิ่งรู้จักยิ่งรักไมครับยิ่งรู้จักยิ่งรักครับออันนี้อันนี้ถูกต้องเลยครับ ในชลาลายครบคุณอะไรที่ทำให้รู้ึว่าใ่ผมใคิดเราไม่เคย expect ว่าเราจะเจอใครตอนไหนเราไม่เคยเราไม่เคยบอกว่าผมจะต้องเจอตอนนี้ผมไม่เคยตามหาเพราะว่าอย่างที่บอกด้วยความคิดของผมคือเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเมื่อไหร่ที่เจอก็จะเจอเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพอพอถึงเวลาที่เาที่ใครคนนั้นมาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนชีวิตเรานำพาให้เขามาหาเราเองอะไรอย่างงี้รน่ชื่อใน เชื่อครับเชื่อเชื่อเพราะว่าหลายๆอย่างในชีวิตของคนเราไม่ไม่ต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ครับบางทีจังหวะและเวลาจัดสรรให้เราได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเจมบอกว่าทุกอย่างมันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ยแล้วลำดับขั้นตอนขั้นตอไปของเจมกับพายจะแบบยังไงก็สาหรับตอนนี้ก็ผมว่าเราก็คือรู้จักกันให้เยอะขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ enjoy สิ่งที่เรามีด้วยกันให้ให้ให้ขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ครับอนาคตจะเป็นยังไง <c oughs> เราก็ค่อยๆแบบค่อยๆวาดไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ตอนนี้มันยังไม่เหมือนถ้าเป็นภาพวาดมันยังวาดไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อย,ย <c oughs> ๆ,ๆวาดกันไปดีกว่า <c oughs> อย่างยังยังไม่อยากนิยามอะไรมากเพราะเหมือน <c oughs> เ,รเราเราเราเริ่ม <c oughs> <omo> ฟีลแบบนี้ด้วยกันที่เราไม่ได้นิยามว่าจะต้องแบบเจอตอนนี้ตอนนั้นอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆเดินทางไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปถึงไหนก็ค่อยวาดกันดีกว่าอยากอยากเป็นทายกันทุกปีแล้วแต่เออค่ะมีได้คนเดียว ครับใช่ครับคนเดียวครับก็แต่ผมว่าหลายๆคนก็คงแบบอยากอยากเป็นเราเหมือนกันเลอย่างนี้ครับเพราะน้องก็เป็นคนที่พิเศษมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ชื่นชมแล้วก็ชอบในมูเมนต์แบบนี้ของเราสองคนครับคือมันก็เป็นธรรมชาติของเราสองคนจริงขอบคุณที่ทุกคนเชียร์แล้วก็ให้กําลังใจครับแฟนเราเต็มปหมเลยนะเรียกได้เลย่าเรียกไ้เลยว่อะไรครับ ก็เป็นน้องครับน้องน้องครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบพูดพูดเป็นเรียกกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้ไม่ได้มีคำวันนันลักษณ์น่ารักษณ์เกมไม่มีแต่เวลาใครเขาเรียกเกมเขาเรียกไงรพี่เจมพี่เจมเลยพี่เจมพี่อ้อนผมเหรอครับก็มุมมุมมิพี่อ้อนผมว่าิดแปดยังไงอ่ะผมว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วแบบเขาบอกใแค่มาจากพี่เจมถ้าสมมติเป็นชาย าววแล้ต้องเอาโมเมนต์ไหนดีครับพี่ออสสุดๆไปเลยไม่เป็นไรเราให้ก็ร้องก็ร้องเราเราแบบขอร้อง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 อะไรอย่างเงี้ร้องไห้เลยเมื่อกี้ง่ายเลยไม่คือแบบเป็นฟีลแบบเป็นฟีลเหมือนแบบไม่ต้องใช้คำพูดแต่แบบ ม, <Yes. S 1> มีมุมอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้เห็นบ้าง <c oughs> อย่างเขาบอกว่าเจอแบบเป็นมุมอ้อนแล้วเขา <c oughs> มีมุมอะไรที่แบบว่าเออเราไม่ได้เห็นบ้าง สำหรับผมน่าจะเป็นมุมที่ที่เทคแคร์แล้วก็โตอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่าเขาจัดแจงหลายๆอย่างได้ดีอะไรเงี้ยอย่างที่ผ่านมาไปอิตาลีเขาก็จัดแจงเรื่องการเดินทางเรื่องการแบบสั่งอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ดีบางทีบางอย่างดีกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับคือความเป็นผู้ใหญ่ของเขาในในบางมุมอย่างที่บอกโตกว่าเราอีกในการแบบคุยในการประสานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย เขาอายุ่น้อยกว่าแต่แบบเขาทำเรื่องพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีกว่าเราด้วยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกสบายอย่างไยมีคนช่วยเราทำอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับ